ใช่ รักมันคืออะไร เราไปจุดด้านล่างเด้อไป B กับ C อ่ะเราไปแค่สองทางพอ
B กับ C นะโอเค
B กับ C โอเค
ไอ้นี่ท่าเยอะ
ไอ้นี่ท่าเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อ
เสียงจรวดเสียงจรวด
เรียบร้อย
ท่านประยุทธ์กูอยู่ไหนเนี่ยท่านประยุทธ์
ยิงไม่โดนครับท่าน
เปิดควันนะ
ยิงไม่โดนมันเร็วเกินท่าน
โอเคไปยึดจุดดีจริงด้วยจริงด้วยมันไปยึดจุดดี
วันหนึ่งเล่นได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วต่อให้แพ้ก็ตามแต่ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ EXP เปล่าวะ
อย่างน้อยก็ชนะบ้างอะ
มันเห็นว่ามันคุ้มค่าปะล่ะว่าหนึ่งครั้งแพ้ห้าอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกคุ้มค่าปะล่ะ เป้าหมายเราคืออะไรเราต้องแพ้มากกว่าชนะ
น้ำตาจะไหลพี่ หมดไปหลายหมื่นแล้ว
อะไรเงี้ยได้แล้วสวย
ไทย69ระเบิดไปแล้ว
ต้องเปิดเรดาร์ไว้ก่อนไม่มี
สวย
ยิงทะลุ
ยิงทะลุเลยเหรอเนี่ยเจ๋ง สวย
สองคันเลยเหรอ
สองคันสองคันเลยสวยสวย
ว่าใช้กระสุน
ยังมีตัวเหลืออยู่ เมาส์ระวังข้างๆนะมีตัวอยู่เมาส์ระวังข้างๆเกินผ่านด้วย ข้าง
ข้างไหนอ่ะ
เมาส์ข้าง
ๆเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายพี่
ข้างข้างข้างขวา
ไปนะอะไรอ่ะอะไร
T95 E1
ของ SP รุ่นเดียวกัน
ให้มันยิงนัดนึง
เรียบร้อย
เหลือสอง
มันมาอ้อมหลังพวกแกอ้อมหลังซี
ขอแคปก่อนนะอย่าเพิ่งฆ่ามัน
เลขสองเลขสอง
เหลืออีกสอง
แล้วไม่ใช่จู่ๆเครื่องบินก็มาทีหลังนะเว้ย เครียดเลยนะ
เกินผ่านตายยังเกินผ่านตายยัง
ตายแล้ว
อะไรวะ They will not take it ก็อะไรวะ Death Thunder Show ทำไมอ่ะ
อ๋อ หมายถึงว่ายิงสองคันติดต่อนะ
กิ้วตะกิ้ว STB
ทำไมหน่วงทำไมมันหน่วง
น่าจะเป็นเรื่องปกติมากกว่าเพราะมันใช้
เดี๋ยวคนเดียว
คนเดียวไม่น่าใช่เครื่องบินเพราะไม่
น่าออกมาแล้วมั้ง
วิ่งไป airfield เปล่า
แท็ก
คือบ้าก็โดนระเบิดตายก่อนดิ return to battlefield แล้วก็ตู้
เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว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 
เฮ้ยเมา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 
ข้างหน้าเลย
เมาเมาเมา เรียบร้อย
สวย
สวย
ให้เมาไปทำเมา
เมา
เมาเท้าเมา
เมายิงเมา
เมาทูเมาอ่ะ
ไปเลย
เฮ้ยเจอไทเกอร์
จะซ้ำทำไมเรา
เฮ้ยเจอที95
เฮ้ย
เฮ้ยที95
54
โอ้
เฮ้ยเมาส์
ทันเลยกู
โอเค
เมาส์ทูเมาส์
เมาส์ยิงเมาส์
พี่ว่าไอ้เมาส์อ่ะมันเคลื่อนที่มันช้าไงเราเพิ่งมาถึงแค่นั้นเอง
ไกจีนแม่งเปลี่ยนชื่ออังกฤษว่ะเป็น Great Britain
เหรอเพิ่งเห็นเหรอ
Great Britain
Great Britain
Britain Britain Britain
Britain ใช่ไหม Britain
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เครื่องเกมใคร
เฮ้ยเครื่องบินหรืออะไร
อ๋อฝั่งเรา
ฝั่งเราเรดาร์ไม่
เริ่มบิดพิษ
รถสวีเดนแม่ง
อยู่ตรงนี้
54พี่ที่54ข้างบน
เฮ้ยเอ๊ะอะไรวะ
เครื่องบิน
Gunner ตายที่54
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดิน
พี่ช่วยผมหน่อย object เจ็คข้างหน้าผมช่วยหน่อย
ติ๊กติ๊ก
โอเคตายหนึ่งเหลือไอ้นั้น bomber
เจ็ค
ปีกมันหักไปแล้ว
MC8 ระวัง
เดิน
SPA SPA ของมันหนึ่งคัน
มี AA อยู่จุดเกิดมานะ
ชิบหาย
ตามหลังมาเลยพี่สุดตามหลังมา
เฮ้ยมีคนมา
BMP
เจ็ค object พี่ไม่ใช่
อ๋อ object
object
ไหนตรงไหน
แถวแถว SPA แถว A
เนี่ยที่ติ๊กอ่ะเร็วๆสุด
เครื่องบินไปตรงชายหาด
ใส่
object
เห็นเครื่องบินไหมครับ
มีรถถังมาคันนึงแถวเนี้ย
แตกปืนแตก
906 906
อย่ากระตุก
หลังเข้าเมาส์หลังเข้า
ข้างหน้า
เมาส์หลังเข้า
เมาส์ข้างหน้า
เมาข้างหน้าเมาข้างหน้า
ระเบิด
โอ้กัน
โอ้ปืนพัง
ไอ้นั่นน่ะ
เออซ้ำเพื่อนเอ้ยหลัง
มาแล้วมันออก
ซ้ายมือมีโฮซ้ายมือ
ปืนผมติด
อนุสาวรีย์
อิตาลี MC8 อิตาลี
เอ้ยเอาตอนนี้ผมเป็นเกาะกำบังไว้
ปืนเจ๊งอ่ะ
หลังผมมันจะยิงผมแล้ว
ปืนผมเจ๊ง
M18 M18
น้ำมันจะหมด
เอ็งบอกอ่ะเอ็งบอกด้วยเดี๋ยวมันอยู่ไหนเอ็งเลย ตาย
M18 ตรงไม่ได้แหละที่95
เป็นแตก
ตรงไหน
ตรงมิโฮะครับผมรีบมาหน่อยเถอะ
จะตายหมดแล้วผู้การ บินก็
หรือไม่ก็
บิน
เหลือคนเดียว
หรือไม่ก็ถ่วงเวลาให้สกอร์เราก็ชนะ
โหปืนยังไม่ออกอีก
ตู้หันตู้หันตู้
เรียบร้อย
แปดอยู่ไหน
M18
ตรงผมเลยตรง
M18
ไอ้เหี้ยกูไปเล่น 2A5 สวีเดนดีไหมวะ
การนั่นยิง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 
จีจี
มันยิงได้ด้วย
M18 M18 ถอยถอยถอยไม่ต้องไม่ต้องถอยถอยสกอร์สกอร์
ยื้อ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 
สกอร์ชนะสกอร์ชนะ
สกอร์ชนะสกอร์สกอร์สกอร์ขอชนะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ใจเย็นใจเย็น
คนยิงมันก็ได้บอล
ชนะชนะชนะ
โอ้ยใจเย็นนะค่อยๆพูดค่อยๆจา
สกอร์ชนะยึดฐาน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
สกอร์ชนะยึดฐาน
ปืนผมพังเมื่อกี้สู้ไม่ได้
โอ้โห มัน
เกือบผ่าสองคัน
ทีมมันตู่ทีเรา HE 11 HE ตอง1
กระจาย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 ออกกระจายออกกระจายออกมันเล็งแล้ว กระจายออก
วิ่งลงด้านล่าง
เอากี่200ไปสอยไหมครับ
ทีมเราเสียเปรียบนะถ้าเรายังวิ่งตรงเข้าจุด A อ่ะ
เกือผ่าเกือผ่าสอยอยู่เกือผ่าสอยอยู่
มันเล็งผมดีกว่าใช่ไหม
คือผ่านวิ่งไปเร็วๆผ่านวิ่งไปเร็ว
มันเด็กแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่เรียบร้อย
เรียบร้อยสวย
เสียวตกน้ำไม่ใช่อะไร ตาดไปก่อนให้มันเลี้ยวไป
โอกาสยิงมันน้อยเอ้ยโอกาสยิงโดนระยะยิงมันน้อยเด้อจีผ่าอะเพราะว่าไอ้พวก
ไดเวอร์ตายแล้วตรงสปอต
โซฮาระช่วยซ่อมหน่อยโซฮาระ
ฝากแถวนั้นด้วย
โอ้โหอุตส่าห์วิ่งมาด้วยช่วยซ่อม
E95 E1
ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็งงนึกว่าจะวิ่งไปช่วย
ระวังแฮมทาโร่ด้วย
แฮมทาโร่
เออใครอยู่ฝั่ง
สวย
ใครอยู่ฝั่งนู้นก็ระวังตัวเองด้วยเด้อ
จ้าเดี๋ยวจ้า
เพราะตอนนี้เครื่องบินแม่งบินมาแล้ว
ตอนนี้
ไม่ต้องไปแล้วแหละ
ไม่ต้องไปแล้วหมดแต้ม
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ชนะอีกแล้ว
รอดไป
รอดไปเฮ้ย3แล้วเว้ยวันนี้3แล้ว
เยอะไปแล้ววะ
มีข่าวดีว่ะทีมมันไปเอกันจุดซีไม่มีหมาตัวไหนเกิดเลยสักตัว
อ้าวเราอยู่พาร์ทไม่เกิดเหรอ
ก็แป๊บนึงสิผมเกิดช้าเด็ดช้า
มาเลยจุดสีนี่หมาเกิดไปเกิด
เครื่องบินมา
ไม่ฝน
ดักขวานะพี่
ฝนมันตก
ได้พี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนั้นไปถ้า
ปืนหันเท้า
หน้าพี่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 เลยหน้าพี่หน้าพี่
ไหวไหมนั่นน่ะแจ็คแพนเตอร์
เชี่ยปิงขึ้น
เหมือนมันก็รู้ว่าเราจะตีขวา มันก็ไปดักขวาเหมือนกัน
อะไรนะมาดักกลาง
ไม่ไงปกติ A มันควรจะเป็นจุดแคปเราที่เราวิ่งเร็วที่สุดไงก็แปลกใจที่มันไม่ไป C มีระเบิดควันกันไหม
ยังมีเหรอมันตายแล้วพี่มีเหรอ
ตายแล้ว
T95 E1 กดปืนลองหน่อยเหมือนปืนลองในค้างอ่ะยูพาร์ทมันไม่ไปช่วยแล้ว
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นกำลังกลับรถ
โอ้โหกลับรถอ้อมไกลจังแกจะให้แกอ้อมไปทางที่แกมานั่นแหละมันอยู่ทางนั้น
ไหนอะ
ไม่โดนอ่ะ
หูบอหูเรื่องบอ
หลังเข้าพี่อุ๊ด
มันยิงยาก
มาทางไหนกลับทางนั้นน่ะอ้อมไกลแท้หรอ
ยิงเลย
อุ้ย
โอ้ยออบเจกต์
ชนะ4 ครั้งแล้วอ้าวจบสิ
เอาล่วงแล้วเหรอ
ชนะอีกแล้ว
ครั้งติดแล้วนะ
ค่อยๆไปค่อยๆไปนะแล้วก็ถ้าเจอก็สปอตด้วยแจ้งด้วย
แคนไทยว่ะ
อะไรวะแคนไทย
ใครวะเอิร์ธทันเดอร์
อีกฝั่ง
LBA ไทยแอร์
ไม่รู้จักว่ะแคนนี้ไม่เคยเห็นหน้าเลย
แคนใหม่ปะ
แคนใหม่มันได้ปกนั้นเหรอ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนอะแล้วก็ถ้าเจออะไรก็บอกกันด้วยอย่าเงียบ
ไม่กล้าไปแคบอะมาคนเดียว
เครื่องบินมันบินกลับทาง
ตอนนี้ผมโดนยิง
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ปืนแตกใครได้ช่วยหน่อย
อุ้ยโอ้โห
คนแหลกเลยอะตอนนี้กำลังดันบีอยู่กำลังอ้อมไป
ตอนนี้ผมต้องมี
มันอยู่ขอบอ่ะพี่ระวังนะ434มันอยู่ขอบ
มันอยู่บนเขาอ่ะเขาตรงฝั่งมันที่มันเป็นจุดสไนอ่ะ
ตรงนั้นสินะ
มันน่าจะอยู่ตรงนั้นอ่ะเออ
เรียบร้อยแล้วตรงเดี๋ยวบอกจุดให้ช่วงลายช่วง5ช่วง5
ผมจะดู
แบบบีให้
สเกลเห็นไหมสเกลแล้ว
สเกลโหไกลนั่นนะครับ
ไม่มีมุมอ่ะเย่ไม่มีมุม
เป็น T34 มั้ง T3485
85 485ตรงฐานเกิดอะไรใช่ไหม
เราชนะแต้มมันได้เนี่ย
ใช่แต่ว่าเราค่อยๆไปค่อยไปว่ะเพราะว่ามันเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนกันอ่ะ
เขาเล่น safe มากเลยพี่
ใช่เล่น safe ถ้าเรายิ่งบุกเข้าหามันเราจะตายก่อน
เครื่องบินร่วงเครื่องบินร่วงนะอ้าวเหี้ย
รับทราบรับทราบ
ล่วงสิปะเครื่องยนต์ทางไปทั้งสองข้างเลยเว้ย เออล่วง
สวย โอ้คือมีกี่ลำวะเนี่ย <laughs> ฝั่งนั้นน่ะ
สองลำสองมันสองลำ
มันเหลือกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่สี่ตัว
กี่ตัว
อยู่ spawn หมดเลย
485อยู่ฐานตัวหนึ่งใช่ปะ อ้อมไปยิงนะไอ้ตรงถนนใหญ่อะเฮ้ยมีคนยิงเรามีคนเอยิงเรา ตรงนั้นตรงขึ้นใน map อะ critical hit driver ตาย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  เครื่องบินรีบไปซับหน่อยตรงฐานอะ driver ตาย
เอ้ยจุด C มีคนนะครับจุด C มีคน
A มีคนกำลังลง A แล้ว
เห็นแล้ว
คนลง A เหรอแป๊บนึงเดี๋ยว
ไปป้องกันจุด C
ก็โดนว่ะ
สวย
เดี๋ยว กำลังหามุมยิง โอเค เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคแตก
ตัวสุดท้ายกำลังมุ่ง A อยู่
Tiger เจอ Tiger แล้ว Tiger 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 ตรงหา A
เครื่องบินเห็นจุด C ไหมครับ
เยอะไม่โดน
อ๋อเห็นแต่ว่าไม่มีระเบิด
กูตี
มันจอยอยู่ระหว่างปั๊มน้ำมันอ่ะ
จะลองไปกัน
ผมจะปลอดให้
กูตี โอ้ย
ได้ยินเสียง
M48 ทัตตัน กระสุนหมดแล้ว มันขับออกแล้วมันกำลังขับออกเลี้ยวไปทาง อันนั้นแล้วทางคุณ
ระวังพี่ระวัง Tiger ดัก ออกไม่ได้เว้ย
เฮ้ย gunner ตาย
กลับทางก่อนแล้วกระสุนหมด
ไม่มีเลยครับ
โอ้ย gunner ตาย
ตีไม่เข้าแม่ง
โอ้โหปืนกลมันได้วะ
ตีหินน่ะ
ฮัลโหลทุกคนครับสภาพ
ตรงนี้ก็ทำ
ผมโดนแล้วพี่
ตรงนี้ก็ทำมาแค่ไปนะ
โดนแฟตตัน
คือแบบ
เอื้อ
ไม่นะคุณยามาโตะเราเสียพลทหารอย่างคุณไปแล้วงั้นเหรอ
ก็ตรงที่เรา spot เมื่อกี้
แล้วก็ยิงได้เยอะนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเติมระเบิดก่อน
น่าจะไปแข่งบีต่อ
มันอยู่ที่เดิมมันอยู่แบบเจอสกอร์เปียนเจอแพตตันยิงลุมใส่ผมคนเดียวโคตรงงเลย
ไม่โดนยิงกูไม่โดนอ้อมหลังยิงปาฏิหาริย์มากเลย
ก็ยังถือว่าโชคดีสำหรับคนที่โชคร้าย
ฝั่งนู้นเหลือกี่คันอ่ะทุกคน
มึงก็อย่าที่มึงอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นสิวะจิ๊ก
เหลือคันเดียวเหลือแพตตันคันเดียวแพตตัน
ของจริง
แพตตันอยู่ทางซีตรงที่คุณยามาโตะตายอ่ะ
ถ้าเกิดอยากโชคดีก็ทำบุญซะ
ไอ้เหี้ยกูทำจน
แพตตันมันมีลูกฮีทนะครับ
ไม่เหลือบุญแล้วเนี่ย
ถวายหำให้พระเจ้าเลยพระเจ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็ได้บุญ
เฮ้ยคุณยามาโตะบอกนะเว้ยแพตตันมีลูกฮีทนะ
เหี้ย
แพตตันมีลูกฮีทนะระวัง
ระวังนะลูกฮีท
ลูกจอกเกาะซะด้วย
นี่กำลังบุกเข้าซี
ได้ไงมาละดักตรงนั้นแหละดักตรงนั้นแหละ
นะตอนนี้คือเราอยู่เฉยๆเราก็ชนะได้นะ
เราอยู่เฉยๆก็ชนะได้นะ
พอดูสกอร์ดิ
มาแล้วมาแล้วไอ้ถูกระวัง
เห็นแล้ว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 กำลังยิง
ข้างมันเลย
ตายตายตาย
ชนะเลยเนี่ย
ชนะ
ตรงๆนะโคตรแหลกเลย
แหลกเหมือนกัน
เครื่องเจ็ตเราปราบไปทั้งหมดกี่คันแล้ววะ
สองเลยเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวนะรถถังสองเครื่องบินสองเลยเหรอทำไมเครื่องเจ็ตเราไม่โอพี
เย้ชนะเว้ยถือว่าดวงดีมากสลับคนเหยียบบ้านช้าแล้วก็คอมคนแหลก
ทำไมฝรั่งเขาเงียบเลยวะ เขาเงียบ
ชนะตาแรก
ชนะตาแรก
ลาดเองพวกโง่
mission complete ยังพี่
ไปหลบหลังกันหลบหลังปั๊มน้ำมันกัน
อยู่ในปั๊มแล้วตอนนี้
เติมน้ำมันอ่ะ
แป๊บปั๊มแป๊บ
ไม่เว้ยต้องบอกเว้ยบริการบอกเอาแก๊สโซฮอล์ครับ
91เต็มพี่
หนังที่34เติมน้ำมันใน
ที่44อยู่ไหนวะ
ที่44ยังไม่ตายเหรอ
ยัง4เอ6บอกว่าโดนตัดปืนแตกตอนนี้ค่อยๆหาวิธีหนีกันนะ
อุ้ย
เฮ้ยระเบิด
เป็นไรไหมเป็นไรไหม
ไม่ปกติ
หลังคา
หลังคา
หลังคาถล่มหลังคายุบ
ป้าถล่ม
ถ้ายุบแล้วมันจะเอาแล้ว
มันหายไงถ้าเกิดหลัง
ร้อย
เพื่อโอ้ ไม่แต่เราชนะนะ
ชนะแต้ม
แต้มเหรอโอ้โหประชิดกันเลยอ่ะเหลือนิดเดียว
นิดเดียว
ไม่เว้ยอีก
อ้าวจิกมี่อีกแล้วเหรอ
คนเหล็กอีกแล้ว
สภาพนี้อีกแล้วเหรอ
มีบุญมีวาสนาเครื่องบินไม่พังนะ
คนข้างในไม่ตายเรียกงั้นดีกว่า
สภาพเหมือนเมื่อคืนเป๊ะเลยคนขับแม่งขาวเจ้าไม่บาดเจ็บสักนิดเดียวเครื่องบินแม่งเลยเป็นขี้
อัพคนมาเยอะแล้วนั่นน่ะ
แต่มันเป็นทำไมจุด
มีหาเรื่อง12
โอ้พี่ทุดโดนแล้ว
เฮ้ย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 
ด้านซ้าย
ต้องหาที่แอบซะแล้ว
ด้านซ้ายตรง
ตายไปซะ เหลือเครื่องบินอีกลำหนึ่ง
เฮ้ยทำไมเครื่องบินเหมือนมันพุ่งมาวะ
ไหนวะ
นั่นอะใช้มุมกล้องไอ6ดูอยู่อะเหมือนมันพุ่งมาเลยอะ
เดี๋ยว
ไม่มา
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ไปแล้ว
โดน
พลาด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 
ยิดรอดวะ ก็ว่าแล้วเหมือนมันพุ่งมา
ไปหาที่ซ่อนใหม่เลยหาที่ซ่อนใหม่เลย
ลุ้นชิบหายเมื่อกี้
ดีที่มันเหลือแค่เหลือเครื่องบินนะ
เมื่อกี้ถ้าเกิดเป็น2,000 ปอนด์นี่คือเละนะเดี๋ยวเป็น1,000 ปอนด์
ดีกว่า5,000อ่ะ
แป๊บนึง
ไอ้ปืน76
เจอตัว
ใช่
ตัวนึง
เจ็ด
มันดักอยู่D3ครับ
เดี๋ยวผมไปบอมให้รอแบบ
มันอยู่ตรงหลุมกำลังแถวหลุมมีนะระวัง
เอ้ยผมเห็นอยู่ผมเห็นที่34
Super Pershing เปล่าวะ34เมกะทีม9อ่ะอะไรก็ไม่รู้ แต่กู
ฝั่งมันมีเครื่องบินไหมอ่ะ
แตก
ผมเห็นมันเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ดี
เก็บไปหนึ่ง BT5
สวย
มีตัวหนึ่งนะแถว A มีตัวหนึ่ง
แถว A มีอีกใช่ไหม
มันมีที่34พี่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรง
เจอด้านหน้าไว้
เฮ้ยฝั่งมันมีเครื่องบินเจ็ตสวยแล้ว
ฮะมีเจ็ตเหรอ
อ๋อนี่หว่ามันจิกหนีนี่หว่าอะโถ
เอา
เฮ้ยอยู่ฐานมั้งตัวหนึ่งไม่ใช่ดิอยู่ข้างบนฐานมันแน่นอน
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่ตรง
เพราะว่ามันอยู่
E4 E4 E4
4นะ
แป๊บนึง
แป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ตีค่ายแป๊บนึงไหนวะตรงนี้
โอ้แม่งโคตรไกลเลย
โอ้โหไกลมาก
ผมมาลายบีแล้วอ่ะ
ก็น่าจะ
กันเลย
ก็มี2ลำก็บิน14
สองลำ
เฮ้ยเสียงปืนใกล้
ฝั่งไม้ไม่เห็นอะไร
ๆเจอ
ฐานมัน
เจ็ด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 ใช่ปะ
โอเค gunner ตาย
เนี่ย
โอ้ยจุดเกิดมันได้เปรียบมากอ่ะเอา
ไม่ใช่ละมันไม่ใช่ T34 ไม่ใช่ T34 เป็น IS อ่ะ
เขียฟังแล้วไปมองคนหลังบาย
เกิดมันได้เปรียบมากอ่ะรถถังเอาจริงๆอ่ะคือแบบมันอยู่เขาสูงอ่ะคือแบบ
สวย
มันยิงกดลงมาได้เลยอ่ะคือมุมยิงมันกว้างมากอ่ะ
มันมีเครื่องบิน2ลำไงตอนนี้ลำร่วงแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยไอศก
เราไม่เสียเปรียบอะไรเนี่ยจุดเกิดเราอ่ะ
ก็เห็น
ทีซูเราอ่ะทีซูเราอ่ะ
AR เอ้ย A2D
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยสวย
โอ้ยดวงดีว่ะ
โดนอาร์ตี้ว่ะ
อาร์ตี้ทำงานดีมากทหารปืนใหญ่
ไอ้1,000 กรัมนั่นไง
A2D A2D A2D
เหลือเครื่องบินหนึ่งป่ะเหลือเครื่องบินหนึ่ง
เจอตัวนึงเจอตัวนึง
แอบ
ตัวหรือหนึ่งลำ
ที95ที95
แวร์
ไหน
มัน
เดี๋ยวไม่กล้ายิงไม่กล้ายิง
ผมกำลังสู้มันอยู่
เดี๋ยว
เจอ
เดี๋ยวเราจะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแท็กได้แล้วครับแท็กได้แล้ว เฮ้ยตาย
สวย
ชนะแล้วชนะแล้วมาเลยแต่เครื่องบิน
ยิงโดนกระสุนพอดีเลยนัดเดียว โคตรดวงดีกว่าวันนี้
โอเคเครื่องบินศัตรูไฟไหม้เครื่องบินศัตรูไฟไหม้
โอเค
ที่เข้าล่วง
ปล่อยตายเลย
ดวงดีเกิน
ซ้ำแม่งซ้ำแม่ง
อุ้ยชื่อจากไหนเนี่ย
นี่ ไม่เป็นไรมีเงินเยอะ
เงินเอามาแบ่งกูบ้างดิ
เล็งไปทาง A อ่ะแถว A น่าจะอยู่เยอะนะมั้ง
อ๋อมีสองตัวเลยนะเอาไทเกอร์สอง
ตอนนี้ทีมเราโถมมาซีเลยเว้ย
เครื่องบินออกของเรา
อันอยากกูว่าละ A
มันใกล้จุดเกิดของมัน
สวย
ไทเกอร์สองไปก่อนไทเกอร์สองไปก่อน
ถึงห้า
ไปดูให้อีก
เดี๋ยวพี่ไปลมมิ่งนะ
โอเคไหมจ๊ะเครื่องบิน
อ้อมออก
ผมไม่เห็นนะต้อง spot แล้วอ่ะมันมองยากอ่ะ อ๋อเห็นเลยคันหนึ่งเดี๋ยวบอกให้
เผื่อมีตัวอ้อมมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดักรอ
อีกตัวหนึ่งกำลังไป A เนาะเอาตัว A ดีกว่า T32
บีพยายามอ้อมซ้ายไปหน่อยก็ดีนะถ้าเกิดจะเข้าอ่ะพยายามอ้อมซ้ายไปหน่อยนะบีอ่ะ
สวย MC
สวย
โอเคเป็นT32 A อีกตัวหนึ่งนะ
พยายาม
ระวังด้วย
C ถ้าเกิดจะเข้า B พยายามอ้อมไปทาง C C2 นะ
มันมาทางไหน
ตอนนี้เรา ได้เหมือนได้เปรียบเลย
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
เอ้ยใครก็ได้ทิ้งบอมหน่อยเนี่ยตรง
แต่ตุ๊กแกบ้านกูร้อง
เนี่ย
เพื่อ
ที่32อ่ะ
อ๋อมันมาด้านหลังใช่ไหมกูว่าละ
คนไทยด้วยเนี่ย
โอเคโอเค
ก็แคนเดิมอ่ะ
ก็แคนเดิมอ่ะคนไทย
แคนที่เราไปส่องสไนมันนั่นแหละ
มาคันเดียว
โอ้ยอะไรอะไรหนากูเนี่ยยิงกูจัง
เฮ้ยเครื่องบิน
เครื่องบินน่ะติด rocket อ่ะ
กำลังยิงอยู่ โอเคล่วง
โอเคสวย แถว B เอ้ยมีตัวหนึ่งอยู่จุด spawn เรา
มันมี
แถว B มีตัวหนึ่งนะแถว B รอบ B
เห็นแล้ว
ตอนเราพี่32อ่ะ
รอบ B มีตัวหนึ่งใช่ป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่พี่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์มันอยู่
มาให้หน่อยผม
ใกล้ๆพี่สุดใช่ป่ะ
ได้แล้วครับ spot ได้ตัวหนึ่ง
อ๋อตรงหน้าพี่เลย ข้างใน B
ของผมก็มีว่ะ ผมเจอว่ะผมเจอว่ะ เนี่ยที32
มุม
ที่32ลงสปอร์ต
มาใกล้ๆกับ
ที32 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 ที32
สวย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 
มาใกล้กับเอเนี่ยเอเบกระวังนะ
32นั่นที32ตรงนั้นนะระวัง
เห็นแล้วครับนั่นยิงแล้ว
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
ล็อกเก็ตหมด
เลยปืนโหลดนานที32ปืนโหลดนานอยู่
อ้อมข้างอยู่
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
พยายามเล็งตรงนั้นอยู่แป๊บนึง
อ่ะยิงเข้าเฉย
พยายามยิงตรงประตูคนขับมันอยู่แป๊บนึง
ยิงเพดานที่32เข้าอยู่ที่12.7เครื่องยนต์
แท็กพังแท็กพัง
จังหวะ save พี่โคตรสวยมากเลยเสียว <laughs> ตายเอง
ผมยังจะยิงไป2ลูกโอ้ยยิงลูกเดียวแล้วมันไม่พังยิงไป2ลูกเลย
ยังเหลืออยู่
ยื้อไปก็เสียเวลา อย่ายื้ออย่ายื้ออย่ายื้อ
อ๋อกูเมา
มึงอยู่เข้าไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
ออกจากฐานไม่ใช่เข้าไป
ถ้ามันไป cap A ก็จบเลยล่ะ
รีบหนีออกจากฐานเดี๋ยวมันมา เอาไปทางนี้
น่าจะ cap A หรอกเพราะมันยอมปล่อยฐาน
ไปพี่ซ้ายหรือขวา
ซ้ายเร็วซ้าย
เราต้องไป cap A โดนแล้ว
เย้ทุกคน <laughs> เย้
แฮ่
โอเคอยู่นะ โอ้ได้อะไรเนี่ย
เปิดซีบียิงกันเลย